ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยถูกองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือวาด้าสุ่มตรวจนักกีฬาไทย 3 คน ได้แก่กัปตันทีมปลื้มจิตถินขาว หัตถยาบำรุงสุข และอนุมาสิทธิรักษ์ โดยการตรวจทั้งปัสสาวะรวมถึงการเจาะเลือดเป็นครั้งแรกครับ โดยแพทย์หญิงการสุดาทองไทยแพทย์ประจำทีมเปิดเผยว่าให้นักกีฬาระมัดระวังเรื่องการถูกตรวจสารต้องห้ามอย่างเต็มที่ โดยการห้ามนักกีฬาฉีดยารักษาสิว และต้องรับประทานอาหารที่ทางเจ้าภาพจัดให้เท่านั้น รวมถึงห้ามทานอาหารเสริมที่ไม่ได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาครับ
ก็อีกส่วนที่ต้องระวังเนี่ยคือจากอาหาร เพราะว่าอาหารเนี่ยเดี๋ยวนี้เราก็รู้ว่าบางทีเขาใช้ฮอร์โมนเลี้ยงใช้อะไรเลี้ยงเนี่ยก็ระวังแล้วก็มาถึงที่เนี่ยเราก็จะขอความร่วมมือว่าอาหารยังไงเนี่ยให้ทานเฉพาะกับของที่ทางผู้จัดเป็นคนจัดหาให้เราเท่านั้นจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องโดปหรือก็ตามหรือว่าเรื่องความสะอาดค่ะ
ก็คือพวกกินพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างแล้วเพราะได้ข่าวมาอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องระมัดระวังนะช่วงเนี้ยก็เหมือนที่โค้ชเพิ่งพูดไปเมื่อวานโค้ชบอกว่าถ้าเกิดช่วงเนี้ยเราอดได้อะเราพยายามอดเพื่อทีมไม่ใช่แค่เพื่อทีมเท่านั้นค่ะเพื่อประเทศไทยเราด้วยถ้าเกิดเราสมมติว่าคัดผ่านเงี้ยโดนเจอโดปอะไรเงี้ยมันก็จะเสียใจไม่ใช่แค่ว่าเราไงคะมันทั้งทีมด้วยอะไรเงี้ย
ช่วงเช้าวันนี้ทีมสาวไทยลงฝึกซ้อมครั้งแรกที่สนามเมโทรโพลิแทนสเตเดียมที่ใช้แข่งขันจริง โดยเน้นไปที่การปรับสภาพร่างกายและช่วยผ่อนคลายความตื่นเต้นให้กับนักกีฬาที่ต้องลงสนามในเกมสำคัญเป็นครั้งแรกในวันพรุ่งนี้ โดยการพบโดมินิกันในเวลา 10:45 น.ตามเวลาประเทศไทยครับ ต่อกัน